สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
อ้นไปเห็นงามมาเด้อพี่น้องเด้อตามคำขอของแม่ป้าเพิ่นเนาะเพิ่นว่ามื้อสิมอบเงินค่าดินให้อ้นไปแต่งตัวสวยๆแต่งตัวงามๆพี่น้องนี่ก็ไปสระหัวเฮ็ดผมมาพี่น้องพี่น้องว่าไหนๆงามบ่ งามอยู่เนาะพี่น้องอ้วนหน้ามันไข่ไงพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถามแม่ลูกก็สิมานั่น ขอบพระคุณแม่ป้าเพิ่นที่ฝากเงินมาให้อ้นซื้อดินนั่นแหละพี่น้อง อยู่นำกันสี่คนเด้อพี่น้องเด้ออยู่เฮือนน้องเมฆแล้วก็พ่อแอ้แม่จีดอ้นอ้นใหญ่กับไอ้กะหน้าเพิ่นออกไปข้างนอกกับน้าบ่าวน้าสาวพี่น้องเพิ่นไปทำธุระ ไปเบิ่งโถดอกไม้อิหยังสักอย่างเนี่ยพี่น้อง ก็สิมาขอบพระคุณแม่ป้าเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นฝากเงินมาให้กับพอดีจุบขดินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรือบ่หลายเรือเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็สิให้ค่าอัน พ่อบ้านนำแน่พี่น้องพ่ออ่าสิให้ประมาณล้านล้านสามค่ะเพิ่นมาแทกมาหยังหั่นแหละพี่น้องให้พ่อบ้านกับอัน
ค่ะ ขาแทกแล้วก็ขา
อิหยัง
ตาขาเส้นขาธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมนำแน่พี่น้องเอ้ย
ธรรมเนียมบ้านนั่นแหละพี่น้อง
ก็อยู่ในหั่นแหละพี่น้อง ก็มาขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆเด้อที่เพิ่นซอยเนาะที่ยื่นมือเข้ามาซอยอ้นซื้อดินซื้อดอนให้มาเป็นมือเป็นตีนให้พี่น้องมาถากมาทางให้อ้นเด้อขอบพระคุณหลายๆที่ให้อ้นหลายขนาดเลยบ่ฮู้ว่าอ้นสิตอบแทนบุญคุณเพิ่นได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณเพิ่นขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้มีความสุขความเจริญครอบครัวแม่ป้าเด้อนี่ก็ มารจะได้มาเบียดเบียนศัตรูก็จะได้มา ใกล้เนาะให้อัน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญพี่น้องแม่ป้าเพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
เออ
เพิ่นบ่บ่บ่อยากให้ออกสื่อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ให้บ่บ่อยากออกสื่อบ่ให้ออกประสงค์ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นก็ อยู่ อเมริกาพี่น้อง เพิ่นแต่ว่าบ่ให้เอ่ยชื่อออกสื่อออกหยังเพิ่น เรื่องดินเรื่องดอนนี่แหละก็มี เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลาย ว่าอ่าผู้ที่ซื้อดินให้อันนี้ก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี นำแน่นะเพราะว่าก็ เห็นมามาหลายในในในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะว่าอันเป็น เอฟ ซี อันเดียวกันบ่กับน้องเมฆที่ซื้อให้ น้องอ้น บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคนเดียวกันเด้อคนละคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี ก็ เพิ่นเม่นมาแม่นบ่แม่นบ่คนเดียวกันบ่เพิ่นก็อยากฮู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ้นก็ เพิ่นถามมาก็ตอบในคอมเมนต์แน่กับเป็นการที่บ่เสียมารยาทเฮาก็สิมาตอบในคลิปอีกนะเพราะว่าบางที เอฟ ซี ก็เข้ามาเบิ่งอ่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าพี่น้องนี่ก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อคนละคนเด้อพี่น้อง พ่อกับแม่ก็ มีความคิดแนวใดเห็นแนวใดที่ลูกได้ดินได้ดอนที่มีผู้ใหญ่ช่วย
พ่อแอก็มีคำคิดคำเห็นแนวนี้เนาะเพราะว่าภายหลังลูกได้ที่ดิน พ่อแอก็ดีใจหลายที่ว่าลูกได้เนาะ ลูกได้ก็คือพ่อแม่นี่ได้ เพราะว่าพ่อแอก็ แต่เกิดมาก็บ่เคยมี เอฟ ซี หรือว่าบ่เคยมีไผช่วยเหลือแบบนี้จักเทื่อในชีวิต ในเมื่อเห็นลูกได้แบบนี้ก็ ตื้นตันใจพี่น้องดีใจหลาย บ่จักแนวสิพรรณนาบ่จักแนวสิเว้า
ซอยเพิ่นซอยหลายอีหลีพี่น้องแต่ก็
เออแต่ว่าซอยซอยหลายบ่เคยได้
ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นผ่านมา
เคยมีคนซอยอยู่แต่ว่าหากซอยเล็กๆน้อยๆแบบว่า
ซอยหลาย
สิว่าได้ซ้ำนี่แหละบ่มี
ก็ได้เป็นก้อนใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าว่าก้อน
อืม
นี่ฮะสิใหญ่หั้นนะพี่น้องที่เคยได้จับมาพี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าภาคภูมิใจหลาย
ภูมิใจภูมิใจพี่น้อง
ถือว่าลูกสาวให้เป็นฟังเป็นฟ้าเนาะ พ่อแม่ก็ เฒ่าแก่แล้วก็หวังพึ่งพาอาศัยลูกเต้า ในเมื่อลูกเต้ามีที่มีอยู่เฮือนมีซานแล้วก็เป็นฟังเป็นฟ้าแล้วก็ พ่อแม่ก็ได้พึ่งพาอาศัยพ่อแม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ มีแต่ว่าเฮ็ดไป YouTube ก็ ไปจังซี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแก่แล้วเนาะจะเดินเหินไปทางใดก็ยาก
อยากให้พ่อแม่มาอยู่นำถ้าอนาคตเป็นไปได้อยากให้พ่อกับแม่มาอยู่
อืม จังว่าแนวใดก็ อยู่นำลูกนำเต้าไปหั้นแหละเฒ่าแก่ อยู่นำลูกนำหลานเนาะอ้าว ให้แม่จีดเพิ่นเว้าต่อพี่น้องบัด
<laughs> แม่จีดเด้อาคง
จักสิฮ้องเพิ่นว่าได้กับกับฮ้องว่าเอื้อยก็แม่นเนาะกับอายุเพิ่นก็สิแก่กว่าแม่จีนหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่จีดเพิ่นห้าสิบปีพี่น้อง
ก็สิ อ่อนเนาะ เพิ่นก็สิแก่กว่า
พ่อแอหกสิบสี่ปี
ก็สิ ขอบคุณเอื้อยเด้อที่มีจิตใจบุญซอยอ้นน้อยเนาะแม่จี้ก็ปลาบปลื้มใจที่สุดในในชีวิตว่าซั่นซะบ่เคยบ่เคยบ่แล้วก็บ่บ่บ่นึกแล้วก็บ่ฝันอีกว่าลูกสิได้หั้นนะ ว่ามาได้มันนี่ก็ป้าดีใจขนาดเลยขอบคุณหลายๆแล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นให้ราบรื่นไปนำ
เลย
ปีใหม่เลยให้รวยๆเฮงๆเด้อแม่จีดให้คนว่าบ่เก่ง <laughs> ไม่เว้าก็บ่เป็นปานใด
เลยบ่คิดบ่ฝันพี่น้องว่า อ้นน่ะสิได้เพราะว่าก่อนสิเมื่ออ้นมาเฮืออ้นใหญ่เวลาอ้นสิกลับไปห้องอ้นก็จะเห็นดินตอนนี้แต่ก็บ่คิดว่าเออ บ่คิดเลยว่าเออว่าตัวเองนี่สิเก็บเงินได้สิจักปีจักปีจึงสิมาได้ดินตอนนี้กันว่าคิดอยากจะซื้อพี่น้องแต่ว่าแบบสิออกจากห้องกันแบบดินน่ะมันเซิงกับห้องที่อ้นอยู่เลยมันจะเห็นพี่น้อง
ก็เอาเนาะ
ก็บ่คิดบ่คิดบ่ฝันว่าอ้นสิได้แต่อ้นคิดว่าบ่โตดสิได้พี่น้องดินตอนนั้น คิดว่าบ่โตกับสร้างลี่เพราะว่าเพิ่นมาถามเรื่องดินเรื่องหยังนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นอาจจะยังเก็บเงินอยู่พี่น้องหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นเพิ่นมามา มาน่ะถามหั้นนะ มาทาบทามแล้วพี่น้องเอ้ยดินตอนนั้นน่ะ
แม่น
ว่าเออทาบทามเบิ่งแล้วดินนั่นโตที่ข้างน้องเมฆนั้นอ้นน่ะ
ทาบทามเบิ่งแล้วเนาะ งามอหลีพี่น้องก็ยอมรับว่างามหนึ่งมามันก็แปลนเสียที่ว่าเป็นดินทรายเนาะดินนาแต่กี้เขาก็สิเฮ็ดนา
แม่น แม่นเฮ็ดนาก็มันแข็งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เป็นดินทรายแล้วมันข้าวบ่งามก็สิแม่นแล้วเขาปะเลยน่ะ
แม่น
ดินนามันก็แปลนงาม
ก็หลายนะอันกับได้ยินสะแปงเพิ่นเว้าแน่ว่าห้องเบอร์ห้าน่ะลูกเราละเฮ็ดงานอยู่ไทยแต่ลูกเราไปฉีดวัคซีนแต่ลูกเราสิมาแหละถามอยู่เรื่องดินตอนนี้ค่ะคันว่าเจ้าบ่เอาบางทีเรามาน่ะลูกของห้องเบอร์ห้าน่ะบางทีเราอาจจะซื้อเอา
ว่า
หั้นนะพอได้ยินลูกเราถามอยู่ว่าหากเจ้าอั่นมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเจ้าซื้อเจ้าได้ก็โอ้ยดีใจนำสะแปงว่าดีจะได้มาอยู่นำกันพี่น้องสะแปงเพิ่นก็
เออ แม่น
แล้วก็ มื้อน่ะอ้นก็ถามว่าได้ฝันหยังบ่ ได้ฝันได้อิหยังบ่อ้นน่ะมื้อเพิ่นสิโทรหาอ้นน่ะอ้นฝันว่า อิหยังพอเขาเอิ้นหยังอันพายุอันน่ะพายุใหญ่ๆฮ้องหยัง
ไป
ทอร์นาโด
เออพายุอันนั้นแหละหมุน
พายุเฟียง
หมุนมามืดมูดมืดมาโอ้ยว่าสิมาพัดเอาผู้ข้าขึ้นรถพัด อ้นนี่ขึ้นมาขึ้นพะรถจักรบ่ขึ้นมาอ้นน่ะขึ้นมา เพราะว่ากำลังสิขับรถจักรอันนี้พายุแต่นี้บ่ทันมาแต่ว่าตัวเองนั้นเหาะขึ้นเทิงแล้วว่ารถจักรเพิ่นบ่เหาะพี่น้องเอ้ยรถจักรเพิ่นยังอยู่ลุ่มอยู่ว่าแต่ว่าอ้นน่ะปลิวขึ้นไปนำลมแล้วก็ ไปขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มีโรงเรียนพันน่ะแล้วก็เด็กน้อยหลายหลายในโรงเรียนน่ะพอดีพันแล้วก็ สวดหูเมื่อขึ้นมาพี่น้องอ้นก็ได้ ฝันแล้วก็พอดี อันช่วงเมื่อขึ้นมาก็บ่ได้สอนความฝันอิหยังก็มีแต่ว่าเพิ่นโทรมากับผู้แม่ป้าที่ผู้เพิ่นให้นี่ก็บ่เคยแบบว่า โทรมาหาอ้นมาเคยได้เว้าได้คุยได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่เคยเด้อพี่น้องเด้อ จนสิมอบเงินค่าดินค่าดอนแล้วจน ตั้งแต่มื้อเพิ่นโทรมาถามเรื่องดินว่าอ้นอยากได้บ่จนมาฮอดมื้อนี้ก็ยัง บ่ได้เห็นหน้าพี่น้องแต่ได้เห็นแต่รูปเพิ่นแต่ว่าโปรไฟล์รูปเพิ่นก็
เห็นรูปก็งามๆ
งามพี่น้องแต่อ้นแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะรูปก็ ขอที่ว่าบ่จะออกสื่อเนาะพี่น้องเอาเก็บอ้นเก็บไว้เบิ่งพี่น้อง อ้นจะเก็บไว้เบิ่งคนเดียว <laughs> แต่ให้พ่อให้แม่เบิ่งพ่อแม่ก็เห็นพ่อแม่เพิ่นก็ว่าโอ้เพิ่น ผู้งามเนาะพี่น้องงามเพิ่นเป็นคนงามเป็นคนที่ว่าหน้าตาดี แต่ว่าคือว่าแหละเนาะเพิ่นบ่มักแบบว่าจะออกมาออกสื่อออกเสียงเพิ่นบ่มักนะพี่น้อง
งาม
มีแต่ว่า แล้วก็ขอบพระคุณแม่ป้าหลายๆเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็
ใจหลายๆเด้อ
อ่า เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนก็เช่นกันเด้อจ้าที่ให้กำลังใจอ้นแล้วก็ทุกคอมคอมเมนต์และจ้าที่เม่นมาก็ขอบพระคุณหลายๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันเด้อเอฟซีก็
ขอบใจหมดทุกคน
หมดสุผู้สุคน
เอฟ ซี
<laughs> ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเงินไหลนองทองไหลมาเช่นกันปีใหม่ผ้าใหม่มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเด้อลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้
รวยๆเฮงๆเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า
อาฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องแม่จีพ่อแอนหน่อยเด้อจ้า
ฝากติดตามนะจ๊ะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดี ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย